สวัสดีพี่น้อง <c oughs> สบายดีฮัททูเบิร์นทามชุ่มชุมงชุบอร์ดเน้เอ,อคลิปนี้ไก่กับซีมาขเขาเลือกเลยนะพี่น้องไก่สีมาอาดคลิปบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุงบบอรดเนาะแล้วก็โมว่าซีอยู่ใจก็ตามเด้อพี่น้องเบา,ชาชชงทีได้บเบิดคลิปนี้ไก่กับซี เปิดเอทำบ,บริจาคน้องพ,อ,งพอไก่กับเขาไว้ๆอะไรแหละพีม <c oughs> ันหลายคนเลยพี่น้องสิไปสวยพี่น,ออพน,น้องอยู่ทางในอุทกกับไพ่น้ำถ่วมเนาะอยู่ทางบ้านละหานั่แล้วก็หลายคนเนาะกับหลายช่องกับได้ประกาศไปแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็ด้ที่อยากสิร่วมทำบุญน,นํำในครันนี้ก็ ที่ต่อห้าไก่เรอยกหาเงนคลิปไก่เรียกว่าหาเงินคลิปไอ้ไอบ้บอยกับที่ต่อห้าบอยก็ได้แต่ว่าเท่าที่ได้มากอะไอ้ซอยกันเนาะที่ได้มากเป็นไปสื่อเขื่อนสื่อของน้ำพี่น้องไปหายหมดเลยพี่น้องทางน้ำถั่วหไปเลยแล้ว,วปีคนก็ไปพี่น้องเพไนนี่เพคนก็นไปเพคนวควนเหรอคนบอกว่าซอยซอยกันไอ้บอยห็นไหม ซอยกันประกาศไอ้ผู้ได้ทีเบิงคลิปไก,ก่กับผู้ได้ซอยไก,ก่กับหรือซอยทีมงานพวกเขากับไอ้ที่ต่อห้าไก่ได้ข้างไอ้แม็กซ์เจอได้พี่น้องเดี๋ยวไก่สิปแปะไอ้เฟซบุ๊กไก่ไว้ดูใต้คลิปได้พี่น้องต่อห้าไก,ก่อะก็ ขาคุณได้อยากสอยบอลบอลได้บังขับด้วยพี่น้องนี่นะไก่บอกไว้ก่อนไก่อบอลได้บังคับคูณได้ก็คือแบบไก่บอกให้หู้ให้ทันช่มหู้คือว่าไก่สิไปสอยถาคุณได้ว่าอยากรวมน้ำเนาะอันนี้คือเอาแพ็กสอยกันแล้วแต่ใจท่านเนาะเศร้าบาทสิบาทกับโบว่ากันอันนี้เห็นไหมกันนำใจเนาะพี่น้องเพราะว่าเงินค้ำกับบริหารบอลได้ปเป่ยายๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทุกคนก็ ใช้ชีวิตลำบากมาผ่านกันทุกคนเนาะพี่น้องเพราะอีกอย่างหนึ่งก็บเงินคำก่นวอนนั่นแหละคือว่าอะไรบริมาทลสีแด้ง่ายๆแล้วก็ไก่กับสีคอรอดประกาศโมทนาบุญนน้ำแล้วก็แพ้เพื่อแบบบุญนน้ำผ่านท้ายเกียน้ำกับสิบบาทสิบบาทก็ได้เาพี่น้องบริบาลขับกันอันนี้เพราะว่าบุญน,นะเฮาเหตุสมใจเฮาก็ได้ทสมนั้นเนาะกับบริบาลสีได้ห,ดหน,น่อยหลายๆได้ họ hết ý thì chạy mình nói hết nói họ cái này muốn hư cầu hết lại họ cái này muốn hư cầu mình nói lập cả mình. Thì... <laughs> ta lập cày cái sửa bỏ đây và xì cả không thuộc bay cả và à, phá thương thàn của xôn, อยู first, ่ไทยไปอยู่ต่างประเทศพว่าติดต่อทางไกลได้เนาะเลี้ยวไกลที่ขึ้นเฟซไวใต่ปีดเล็ก้อยู่ใต้คอมเมนต์แล้ะไปเบิ่งเลยไปเบิ่งไปเลยเนองตอนนี้ก็ล่มพี่เนามันดีแดนออกแต่ล่มเนาัด้วยกละแสน้ลมตอนนี้บรรยากาศอยู่หนาฮือนด้วี่นาะต้นิวน Cái rất này em Đông hen cái này Đông nào thầm Đông nào nó lung lung phải nó <laughs> Cái bảo đây là phi nồng xuống Phi nồng bò này มันขับูุใดปราไก่ปรากา่ในหูคือเอ่เห็นมานเห็นไก่ก็ต่อยม้าไก่ได้เดี๋ยวไปที่เอาอยู่แทนเข็นบุกไ้อยู่ใต้คอมเมนต์แล้วถาให้ยังแอมเฟนพาไก่ก็ถายัยาง,บาายางบอ่อเห็นไก่รับเป็นเพื่อนก็ ไอ้มเมสเซจมาเลยเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าเฟซไก่มันโมมี่แจ้งเตือนแบบหมองหลับเผื่อนะพี่น้องเด้อตกใจหลายๆเลยพี่น้องขอบใจลวงนาฮะ <c oughs> แมเสเซจห่ากไก่ได้เลยเดี๋ยวไก่สิแปะไว้จิ้มของส่ขงของฟ้ามันเนาะเพราะว่าเฟซบุ๊กไก่มันบอก มันสีส่าพี่น้องมันไก่ต้องเข้าไปมองมองอะไรมองชอบองตัวเองมืนมองตั้งขาไปเลยพี่น้องมองขับแข่งไปเลยมันแต่ของคนอื่นนะมันจะแจ้งเตือนเลยมองขับเฟสเนาะแต่ของไก่มันบมดมันบมดแจ้งเตือนเลยพี่น้องมันก็เป็นมาเต้เลยโดดๆแล้วแหละเป็นปีแล้วพี่น้าะเป็นมุกไก่เป็นแบบมุ้งอัอนี่เขานายบอยเรากับไปน้อง ไก่ไก่บป้ายหมวูวนไก่ไปเวียดไก่หวันแหลเพิ่นไปเบิ่งนอาการอิมลอยแล้วก็คอนเชียว่าให้ประกาศสวยกันเว่าเป็นกับผู้เดียวเนาะมันมันมีหลายทางเนาะมันมีหลายคนเนาะที่เพิ่นเพิ่งแล้วก็เบิ่งไก่นันนน่แล้วก็สวยสวยกันเลยสอยกันแบบ ยังไงไก่ก่ออกสีกันส่วนคนคสีซอยก็ต่อหาไก่ได้เพราะว่าไก่จะสีมีเลเวลชีหายเลี้อพี่น้องเลยก็สำได้ก็ได้อันนี้คือย่ำตลอดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไก่กู้กว่าคนสีเบิ่งกลั่นไปบอกเราว่าสีเบิ่์เงี้ยวว่ไก่สีย่ำตลอดว่าคือไก่ไม่ได้บังคับไก่คือ ว่าใจประกาศในคำพูดดซือว่าสิไปซอยอู๊กอู๊กอภัยน้ำถั่วแล้วก็สิไปเป็นทีมงานเนาะพี่เนาะเมื่อนี้เป็นมือเปิดครับบริจาคแต่ส่วนที่เหลือก,กับครบพอได้สมควรเลยแหละพี่น้องแล้วสีแจ้งอีกเทือนึงว่าเอาสีไปมือใดสีรวมรวมกันก่อนเนาะพี่น้องทีมงานทั้ทงสีรวมรวมกันก่อนว่า ที่พอสิของไปบริจาคได้วสัมมีนะมันก็สิไลายเติร์นน้องเนาะการโบน้านเนาะได้แบบพอสมควรเลยเขาก็พานไปนั่นสิได้มาเลยที่ให้พี่น้องเบิร์นในพี่น้องเห็ยนบัตรชุมบอนส่วนผู้ใดที่บริจาคในเห็นก็ได้เนา้องเนาะจับถักจัมพ้าไกลได้ บอกไก่ได้เนาะขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเยอะขอบคุณล,ล้ออณลวงหนามมัน <c oughs> นี่กับไม่ไในานไงกับสารผนกัษยุทธ์เราพี่น้องเอ้ยหนาต่างถ้าเราใส่เนี่ยกัษยุทธแล้วพเพราะว,ว่าเผนไปเกี่ยวเขาพี่นอ้องเขาผนซุกลายแล้วเขาไก,ก่กับซุกคือกันแต่หน้านี้ครงอยู่พี่นอ้องน,นี่ของไก่กัน ต็งแล้วก็ได้สำได้สำเนียงที่ยังหน้าที่ย่างต้มออย่างต้มเนาะในพื้นในกินนะ่นนเขาต้มเป็นขีต้มแล้วก็สิได้เกี่ยวตอนขี้ต้มเลยพี่น้องนะก็ <c oughs> สิไปเอายังว่าพอได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเขายังมีได้เกี่ยวแต่ส่วนคนที่ภูเขาไพ่ส่วนน,วนี้ไม่ได้เกี่ยวเลย พี่นี้มันนั่งกรายอยู่พีน้องนะแต่นั่งถ่วนนะู่า,านำแต่บนขอบร้ายตับพี่เลี้ยงที่นี่นะถ่ะวงเาสมควรกัเห็นไทยประชาชนเขาเสียหายเนาะแล้วก็มีแบบคนเหมือนหลอดเนาะกับผู้โฮโฮใหญ่เคยไปบ่งเนะพี่น้องเคยบ่งในคลิปด้วยกันพี่เลี้ยนี่เอยบอยไปนะกั านาเงาไปหนอยไก่อยู่งเทพพีเลหน่ยตอยู่เทพแล้พี่นีไปก็ไดมีโอกาสเนาอที sure. ่ได้ซอยเรือทนโคมชกรคภบรไก่ับ่งอย่นี้ไก่มาดีใจแล้วจีใจไในรวงบนพังนี่ก็พูดองกอนต่อไป้ะพีน้องเดอมก็จะไลรายเยอ con lại có lại, lại em Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn